สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พาไปเที่ยวงานวันเด็กจ้า ก็อัดคลิปไว้แต่โดนแล้วล่ะจ้า งานวันเด็กลูกแต่หลาย 2-3 ปีแล้วล่ะจ้า บักลูกชายเสื้อแดงๆ เด้อจ้า เสื้อแดงๆ ยืนเต้นอยู่หั่นละ เต้นเป็นแหน่บ่เป็นแหน่ ครูก็จับขึ้นไป เต้นไปตามประสาเด็กน้อยล่ะจ้า ผู้หญิงก็เต้นดี ผู้ชายก็เต้นดี ยืนเล่นอยู่หั่นละ ตามประสาเด็กน้อย ผู้นั้นก็ย่างอ้วนอัวแหน่ ผู้นี้ก็ย่างอ้วนอัวแหน่ ไปละบัดนี้ เขินแหน่เต้นแหน่ล่ะจ้า เด็กน้อย เดี๋ยวนี้ก็ใหญ่เป็นบ่าวแล้วล่ะ ก็เอามาเบิ่ง เฮ็ดให้เบิ่ง คิดพ้อแต่สมัยเพิ่นเป็นเด็กน้อย ก็เต้นบ่เป็น ก็ยกหน้ายกหลังยกแขนนั่นละ จักสิว่าจั่งใด ตามประสาเด็กน้อย เสื้อแดงๆ ล่ะจ้า ผมตั้งๆ นั่นล่ะ ลูกชายจ้า เบิ่งไปเบิ่งมา ก็เต้นไป เต้นไป เต้นไป จก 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 ฮูกะปู เก่งบ่จ้า เพลงจกอีกะปูเด้อจ้า พวกผู้หญิงก็เต้นดีดี แต่ว่าผู้ชายหันมาเบิ่งผู้ชายบัด เต้นบ่เป็นดอก เต้นไปเต้นมา เต้นไปเต้นมา ครูก็ย่างอ้วนอัว เด็กน้อยก็ย่างอ้วนอัว อ้วนอัวอยู่หั่นละ อ้วนอัว อ้วนอัว เต้นไปเต้นมาเด็กน้อยมันก็เมื่อยซั้นแหล้ว ครูก็เปิดเพลงให้เต้นโดนเนาะ เทิงลุกเทิงนั่งแหล้วเด็กน้อย มันปวดขานั่งโดน มันก็อยากไปหากินขนมนั่นแหล้ว ผู้ถ่ายรูปก็ถ่ายไป ผู้อัดวิดีโอก็อัดไป ครูก็เริ่มจับต่อ เต้นเพลงจบแล้วจ้า ครูก็เริ่มจับพาเด็กน้อยมาเอาขนมแล้วจ้า ยืนต่อแถวแล้ว ลูกชายเสื้อแดงๆ แล้วจ้า